มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาปัญจมวรรค กัมมผละอธิภาวะปัญหาที่แปดถามว่า เมื่อบุคคลทำกุศลและอกุศลแล้ว ผลกรรมนั้นไปอยู่ที่ไหน ราชาสมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชาญาณ มหาชนคนทั้งหลายกระทำการกุศลก็ดี กระทำการอกุศลก็ดี ในอิทะโลกนี้ ผลกรรมนั้นไปอยู่ที่ไหน พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร บุคคลกระทำการบุญการบาป การบุญการบาปนั้น จะได้ตั้งอยู่ที่ไหนหาไม่ได้ กรรมนั้นก็ตามไป อุปมาฉันใดเล่า ฉายาวะดุจเงา อนุปายินี มีปกติไปตามตัว จะกระทำไว้ซึ่งกรรมอันดีและชั่ว กรรมนั้นก็ตามตัวผู้นั้นไป จะได้อยู่ที่ไหนหาไม่ได้ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรมีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญด้วยญาณปรีชา พระผู้เป็นเจ้าอาจสามารถจะชี้ตัวกรรมออกให้เห็นได้หรือประการใด พระนาคเสนถวายพระพรว่า ชี้ไม่ได้ พระเจ้ากรุงมิลินปินประชากรตรัสว่า โยมยังสงสัย นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าอุปมาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนถวายพระพรอุปมาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารเปรียบปานดุจรุกขาและดาวันทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้ผลิดอกออกผลนั้น ผลไปอยู่ข้างไหนเล่า พระราชสมภารอาจจะชี้บอกแก่อาตมาบ้างจะได้หรือไม่ได้นะบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการแก้ว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้า จะมาให้โยมชี้ซึ่งไม้อันยังไม่มีผล ว่าผลไม้นั้นจะไปอยู่ที่ไหน โยมนี้มิอาจจะชี้ให้พระผู้เป็นเจ้าดูได้ พระนาคเสนจึงอุปมาต่ออุปมาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ อาตมาจะให้ชี้ซึ่งต้นไม้ที่ยังไม่ผลิดอกออกผล มีแต่ต้นเปล่าๆว่า ดอกลูกนั้นมีอยู่ที่ไหน มหาบพิตรมิอาจจะชี้ให้อาตมาเห็นได้ ฉันใดก็ดี อาตมานี้ ก็มิอาจจะชี้ซึ่งกรรมของบุคคลทั้งหลายนั้นได้ ว่าผลกรรมไปตั้งอยู่ในที่นั้นๆเหมือนกับมหาบพิตร อันมิอาจจะชี้ซึ่งผลไม้ที่ยังไม่เกิดที่ต้นไม้ อันยังไม่มีผลได้เมื่อตนกระทำไว้ซึ่งกรรมนั้น กรรมนั้นก็ติดตามผู้นั้นไปแม้มิได้ปฏิสนธิตราบใด ก็จะพ้นไปจากกรรมตราบนั้นขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินปินประชากรทรงฟังก็โสมนัสตรัสว่า กัลโลสิ พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้สมควรแล้ว กัมมะพละอัตถิภาวะปัญหาเป็นคำรบแปดจบเท่านี้